Health Me Happy กับช่วง Health Me Fit นะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราก็ได้เตรียมร่างกายไปแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านบนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมีอีก สาม ท่าจากครูปุ้ยนะคะ ในการที่จะแก้อาการ ไหล่ห่อและหลังค่อมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะทำท่าอะไรบ้างคะครูปุ้ย
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
ได้ค่ะ
โอเค เราจะเริ่มจากการเหยียดแขนสองข้างไปด้านหน้านะคะ แล้วก็ให้รู้สึกถึงการบีบสะบักข้างหลังนี้เข้าหากัน โดยที่ซี่โครงไม่บาน จากนั้นเหยียดแขน ทำช้าๆค่ะ ไม่รีบ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราได้ใช้งานกล้ามเนื้อที่เกาะสะบักสองข้างนี้นะคะ ทำให้เขาหดสั้น ทำให้การสภาวะของการหลังค่อมเนี่ยดีขึ้น เพราะว่าเราได้ใช้งานกล้ามเนื้อบริเวณนี้นั่นเองนะคะ ท่าต่อไปก็คือทิ้งไหล่ลงค่ะ วางมือลง โอเค ยักไหล่ขึ้น ทิ้งไหล่ลง ยักขึ้น ความรู้สึกโฟกัส การทิ้งไหล่ลง เราใช้งานกล้ามเนื้อบริเวณนี้ในการทิ้งลงนะคะ ทำให้ช้ากว่านี้นิดนึง เพราะว่าเวลาเราศีรษะยืดเนี่ย กล้ามเนื้อบริเวณนี้มันจะถูกยืด ดังนั้นเราจะไปหดกล้ามเนื้อบริเวณนี้ คือเขาเป็นพี่น้องกันนั่นเอง กล้ามเนื้อมันนี้ชื่อว่าทาปิเซียสนะคะ เราจะเอาพี่เขากลับมาแล้วก็ให้น้องเขาดึง มาทำให้สภาวะของการศีรษะยืดแล้วหลังค่อมของเราดีมากขึ้นค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ เอาละเราจะหมุนหัวไหล่ค่ะ ใช่ เพื่อเป็นการ release กล้ามเนื้อด้านหน้านะคะ เพราะว่าหัวไหล่เรางุมเข้ามาด้านใน ดังนั้นเราก็คือกระตุ้นทำให้ให้ให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีมี mobility นั่นเองนะคะ อีกสองทีค่ะ โอเค จากนั้นจำความรู้สึกนี้ไว้ อันนี้คือเป็น posture ที่ถูกต้องของทั้งศีรษะ และคอและสะบักนั่นเองค่ะ
สามท่าง่ายๆเมื่อกี้นะคะ ทุกคนลองเอากลับไปทำดูนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ออฟฟิศหรืออยู่ที่บ้านก็สามารถทำได้ทุกที่เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับ posture ของเรานะคะ ให้เราเนี่ยดูเป็นคนที่มีบุคลิกดีขึ้น มีความสวยหล่อแล้วก็มั่นใจขึ้นด้วยนะคะ ลองทำดูส่วนใครที่มีอาการปวดตรงไหนอยากให้ครูปุ๋ยแนะนำนะคะ ก็สามารถถามเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ